ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพเช่นเคยนะครับ ก็ผมเห็น เมื่อคืนนี้แพนด้าเข้ามาเอ้ยไม่ใช่แพนด้าแพนกวินแพนกวินแพนกวิน โอเคครับผมแพนกวินใน Lucky Royale ครับผมเข้าไปเลยครับผมอยู่ในตู้นี้ครับผมนี่คู่หูใหม่ครับผมมิสเตอร์เพนมิสเตอร์อะไรไม่รู้อะนั่นแหละก็มาครับผมเรามา เอานี่ดีกว่าเพราะว่าคือ ถ้าครบ1 นาที1 นาทีกว่าๆหรือ2 นาทีเนี่ยถ้ายังไม่ได้อัพเนี่ยมันจะฟักไข่นะครับไข่มันเนี่ยเป็น ice wall นะครับก็ถือว่ามันมีประโยชน์ในยามที่เราไม่มี ice wall นะครับแต่ในยามที่เรามี ice wall ก็ไม่ ice wall นี่เปลืองมากเลยนะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเอาเลยดีกว่าโอเคครับเรามาหมุนครับผมเราไม่เอาหมุนทีละ25ก่อนก็ได้อะ เผื่อเราจะโชคดีนะแต่ผมว่าผมอะไม่ค่อยมีโชคอยู่แล้วโอเคครับได้ตาได้อีโมจิไปได้หมาได้แมวได้ แพนกวินมาครับผมเอาหมาอีกแล้วนึกว่าแพนกวินไอ้บ้าเอ้ยโอเคครับได้ไอ้นี่มาอีกแล้วอีโมจิโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้เลยดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะคุ้มนั่นไงเป็นยังไงบอกแล้วว่าได้หมาจิ้งจอกจิ้งจอกแล้วก็หมาหมาแล้วก็หมาแล้วก็หมาแล้วก็หมามาอีกดิหมาแพนด้า โอเคครับกล่องก็ยังไม่มีอะไรเลยสีทาวรนะครับผมนะ โอเคครับ ต่อเลยครับไม่น่าจะได้อันนี้ก็หมากับแมวอีกแล้ว โอเคครับ ไม่ได้อีกแล้วหมากับแมวอีกแล้วอ่ะ โอเคเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยไหนๆก็จะหมดอยู่แล้วเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยเอาให้หมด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 ยังหมดยังหมดยังหมดหมดหมดโอเคครับหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ1,000 กว่า 1,000 กว่าเพชรไม่ได้อะไรเลยครับผม 1,000 กว่าเพชรไม่ได้อะไรเลย จริงๆ โอเคแต่ว่าเราแลกได้ไว้เลยทุกคน เราแลกได้เราเอาไปแลกได้ เราเพนกวินไปแลกได้ เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะ นี่ครับผมเพนกวินเอามาแลกได้ครับผม ก็ อันนี้ก็คือตัวเพนกวินใช่ไหม เพนกวินแล้วก็อันนี้ ก็เป็นอันนี้โอเคครับแลกเลยครับผม นี่เราได้แล้ว นะสุดท้ายเราก็แลกได้ครับผม ถึงเราจะไม่ได้อันนั้นแต่เราก็ได้อันนี้นะทุกคนนะ โอเคครับแล้วเราก็อยากได้อันนี้ครับชุดทองครับผม หรือว่าเราจะเอาอันนี้วะ ถ้าเราเอาอันนี้แต่เราไม่พอขาดอีกแค่1อันเดี๋ยวขอดูร่างก่อนครับว่าร่างไหนมันเท่ เดี๋ยวขอดูร่างก่อนว่าร่างไหนมันเท่ นี่ครับผมนี่รวยๆรวยๆนี่ม่วงๆแล้วผมว่าอันนี้มันน่าจะเท่กว่านะ แต่อันนี้ก็รวยๆดีนะ โอเค ผมได้ละ เพชรไม่พอด้วย งั้นเราเอาเป็น อันนี้ดีกว่า จัดเลย เรียบร้อยครับผม ได้แผ่นกวินเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เลย โอเค เดี๋ยวค่อยใช้ โอเค ขอแลกอาหารหน่อย เอาไว้ให้แพนกวินกิน แล้วก็ เอาเป็นตาล่า ตาล่าไป ตาล่าไป โอเคครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เราก็ได้แพนกวินมาเรียบร้อยแล้ว ขอเข้าไปดูคู่หูหน่อยครับผม โอเค ตั้งชื่อ อันนี้ชื่อแมวครับผม แมว เอ้ย เดี๋ยวค่อยตั้ง เดี๋ยวค่อยตั้ง ตั้งว่าแมวน้อยหน่อย โอเคครับ เราได้เพนกวินมาเรียบร้อยแล้ว เราก็พาไปเลยครับ นี่ได้ท่าทางด้วยครับ นี่ตบมือให้ด้วยนะ เรามีท่าทางครับ โอเคครับ ก็ทุกๆ2 นาทีเราก็จะใช้ได้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ใครที่อยากได้ก็เข้าไปจัดเลยครับผม เข้าไปจัดแน่นอน เพราะว่าผมไม่ดวงดี คุณอาจจะเป็นคนดวงดีก็ได้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายไปแล้ว